สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทางช่องของ phuwadonchannel ก็ได้มาหาเห็ดครับในวันนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่าครับอันนี้ก็มีคนมาหาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันครับว่าจะได้ไหมครับในวันนี้อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกครับในการหาเห็ดครับ ที่ทางจังหวัดหนองบัวลำพูครับที่บ้านคำบอน-โนนอุดมครับ ก็จะเป็นป่าเห็ดครับ เดี๋ยวเราจะไปหากันครับว่าจะได้เปล่าเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับ นี่ก็ได้มาแล้วครับไม่รู้เห็ดอะไรครับที่เราเก็บไว้ก่อนครับ เอาไปแล้วก็ให้แม่บ้านเรียกดูครับไม่รู้เห็ดอะไรครับเก็บไว้ก่อนนะครับ กินได้ไม่ได้เราไม่ได้สนครับ ไม่รู้เห็ดอะไรครับดูครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวไปให้แม่บ้านดูครับไม่รู้กินได้หรือเปล่า ดมดมดู นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปหาต่อกันครับ มันจะมีหรือเปล่าอ้าวครับเพื่อนๆเจออีกแล้วอันนี้เขาว่าเป็นเห็ดหวานหรือเปล่าครับ เพราะว่าถามเขาดูว่ากินได้ไหมครับ ส่วนมากทางช่องของ phuwadonchannel ก็ไม่ค่อยได้มาหาครับ อันนี้ก็ลองเก็บไปครับอันไหนกินไม่ได้เราก็ทิ้งไปครับ อันนี้ไม่รู้กินได้หรือเปล่าครับใครรู้ก็ ถ้าใครคอมเมนต์มาได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะหาดูครับว่ามีอีกเปล่าครับ เห็ด เจออีกแล้วครับเพื่อนๆเห็นทีละดอกสองดอก ไม่รู้จะได้หรือเปล่าวันนี้ นี่เขาว่าเห็ด หวานนะครับ ก็ลองเก็บไปดูครับ ไม่รู้กินได้ไม่ได้ ถ้ากินไม่ได้เราก็ทิ้งครับอันนี้ก็เป็นภารกิจ วันนี้ครับของเรามาหาเห็ดครับครั้งแรกครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ส่วนมากเจอแต่เห็ดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราก็จะไปตามหาแม่บ้านครับไม่รู้แม่บ้านอยู่ตรงไหนครับ ครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับเห็ดครับพี่ไปหาครับนี่ครับได้แค่นี้ครับเห็ดก็ยังไม่ทันออกครับเห็ดละโงกเห็ดอะไรต่างๆครับ หาก็หายากครับอย่าหาทำครับหาซื้อกินดีกว่าครับ ถ้าเห็ดไม่ออกจริงๆครับ ถือว่ายากครับแถมไปเดินไปเดินมาแถมไปเจองูอีก งูเห่าอีก รีบหนีเลยครับ นะครับที่ไปหามาโอ้ย ก็ต้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับจากเพื่อนๆแต่ละคนครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่เราอัปเดตลงไปครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม